เปิดตำนาน ยาบ้าหรือยาม้า ยาเสพติดที่ให้โทษร้ายแรง กัดกร่อนสังคมไทยมาอย่างยาวนานหลายสิบปี แม้จะมีความพยายามในการกวาดล้างอย่างจริงจัง แต่สุดท้ายยาบ้าก็ไม่หายไปจากสังคมเสียที ยาบ้าเป็นยาเสพติดสารสังเคราะห์ประกอบด้วยเมทเอฟเฟตามีน ผสมกับคาเฟอีน หรือชื่ออื่นๆเรียก ยาม้า ยาขยัน ยาแก้ง่วง ยาโดป ยาตื่นตัว ยาเพิ่มพลัง นิยมเสพโดยรับประทานตรงหรือผสมอาหารในเครื่องดื่ม หรือนำมาเสพโดยการลนไฟสูดดมได้ เป็นไอระเหยเข้าสู่ร่างกาย จัดเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ปีพุทธศักราช 2441 เชื่อหรือไม่ ยาบ้านี้กำเนิดขึ้นมาจากคนไทยนี่เอง ซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองกันเลย โดยสารเมทเอฟเฟตามีน หรือเอฟเฟตามีน มีการใช้ในการทำยากระตุ้นสำหรับทหาร มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มีการใช้ในการกระตุ้นความกล้าหาญ ความอดทนของทหาร จนหลังสงครามสารเหล่านี้เริ่มหลุดออกมาใช้งานในพลเรือน ส่วนในประเทศไทยของเรา ระยะแรกๆมีการนำเข้ามายาม้าจากต่างประเทศเพื่อใช้ในการกระตุ้นม้าแข่ง จึงเป็นเรียกชื่อของยาคือยาม้านั่นเอง และภายหลังกลุ่มคนขับรถบรรทุก เริ่มนำยาม้าไปใช้ในระหว่างการทำงาน เพราะช่วยให้กระปรี้กระเปร่าและไม่ง่วง แต่ผลข้างเคียงที่ได้กลับมาคือ ความอ่อนล้าหลังจากไม่ได้เสพหรือไม่ได้กิน และมีอาการหลอน ด้วยเหตุนี้เอง ผู้หญิงที่ชื่อว่ากัลยาณีเวชอนันต์ได้เล็งเห็นถึงผลประโยชน์จากการขายยาชนิดนี้ เธอจึงส่งลูกชายทั้งสองคนไปเรียนด้านเคมีที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งจากประเทศไต้หวัน เมื่อจนทั้งสองจบการศึกษา พวกเขาก็เริ่มคิดสูตรของยาม้าเป็นของตัวเองขึ้นมา ต่อมาพวกเขาได้เช่าบ้านหลังหนึ่งในอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี และเปลี่ยนบ้านหลังนี้เอง กลายเป็นฐานผลิตยาของคนไทยเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนั่นเอง ระยะแรกการทำธุรกิจของพวกเขารุ่งเรืองเป็นอย่างมาก แต่ต่อมาทางรัฐบาลเริ่มเล็งเห็นว่ายาเสพติดประเภทที่พวกเขาผลิตขึ้นมา ส่งผลเสียต่อประเทศชาติเป็นอย่างมาก ทำให้ในปีพุทธศักราช 2530 มีการประกาศให้ยาม้ากลายเป็นยาเสพติดประเภทต้องห้าม และในปีพุทธศักราช 2539 สมัยที่นายเสนาะเทียนทองดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลของนายบรรหารศิลปอาชาได้มีการเปลี่ยนชื่อจากยาม้าเป็นยาบ้านั่นเอง เพื่อสื่อความหมายให้ประชาชนรับรู้ถึงภัยของมันมากขึ้น โดยยาบ้าหรือยาม้า ยี่ห้อแรกที่ผลิต มีนามว่าเป่าบุญจิ้นเป็นยาบ้ายี่ห้อแรกของไทยผลิตโดยครอบครัวของนางกัลยาณีเวชอลามอนันต์ ส่วนครอบครัวกัลยาณีก็ถูกตำรวจจับหลังจากมีการประกาศได้ไม่นาน รวมทั้งลูกชายทั้งสองและสามีของเธอด้วยเช่นกัน แต่นั่นก็กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ใหญ่กว่าตามมา หลังจากกัลยาณีถูกจับเหล่าคนงานที่เคยทำงานในโรงงานผลิตแห่งนั้น ก็แยกย้ายกันไปสร้างโรงงานของตนเอง จากตอนแรกสร้างรอบๆกรุงเทพและปริมณฑล แต่เมื่อตำรวจกวดขันมากขึ้น พวกเขาจึงย้ายฐานการผลิตไปยังชนกลุ่มน้อยรอบๆชายแดน แล้วก็ส่งกลับเข้ามาขายในประเทศไทยอีกที แต่เมื่อเหล่าผู้นำชนกลุ่มน้อย เล็งเห็นถึงผลประโยชน์อันมหาศาลของยาบ้าชนิดนี้ พวกเขาจึงขอแกมบังคับ ให้พวกเขาบอกสูตรการผลิตนะครับให้กับคนงานนั่นเอง สูตรจากอดีตคนงานเหล่านั้น จนตอนนี้ชนกลุ่มน้อยบางกลุ่มบริเวณชายแดน มีสูตรผลิตของยาบ้าของนางกัลยาณีอลามเวชอนันต์อยู่นั่นเอง ซึ่งพวกเขาก็ผลิตและส่งมาขายยังประเทศไทย โดยชนกลุ่มน้อยเหล่านี้มีกองกำลังของตนเอง ทั้งป้องกัน ในโรงงานอยู่ทำให้มีการผลิตยาบ้าออกมาจำหน่ายอยู่เป็นเรื่อยๆบางครั้ง โรงงานผลิตยาบ้าตั้งอยู่ห่างจากชายแดนแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง สิ่งที่น่าสนใจคือชนกลุ่มน้อยเหล่านั้น แม้จะเป็นคนผลิตยาบ้าแต่พวกเขากลับมีกฎหมายอย่างเคร่งครัดว่าสมาชิกในกลุ่มต้องไม่เสพยาที่ผลิตเป็นอันขาด ไม่อย่างเช่นนั้นจะได้รับโทษสูงสุดถึงยิงเป้าเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าต้นกำเนิดของยาบ้า นั้นเกิดมาจากคนไทยนั่นเอง สุดท้ายก็ได้แต่ภาวนาว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถขจัดกวาดล้างยาเสพติดให้หมดไปจากประเทศไทยเสียทีนั่นเอง ในส่วนของการออกฤทธิ์ยาบ้าเป็นยาที่ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท เมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายระยะแรกจะออกฤทธิ์ทำให้ร่างกายตื่นตัว หัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิตสูงใจสั่น ประสาทตึงเครียดแต่เมื่อหมดฤทธิ์ยาจะรู้สึกอ่อนเพลียมากกว่าปกติ ประสาทล้าทำให้การตัดสินใจช้าและผิดพลาด เป็นเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ถ้าใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน จะทำให้สมองเสื่อม เกิดอาการประสาทหลอน เห็นภาพลวงตา หวาดระแวง คลุ้มคลั่ง เสียสติ เป็นบ้า อาจทำร้ายตนเองและผู้อื่นได้ แต่ในกรณีที่ได้รับยาเป็นจำนวนมากจะไปกดประสาท และระบบหายใจทำงานทำให้หมดสติและถึงแก่ชีวิตได้ ส่วนในโทษทางกฎหมาย การผลิตนำเข้าหรือส่งออก ต้องระวางจำโทษจำคุกตลอดชีวิต หากเป็นการกระทำเพื่อจำหน่าย ต้องระวางโทษประหารชีวิต กรณีคำนวณเป็นสารบริสุทธิ์ได้ตั้งแต่ 20 กรัมขึ้นไป ถือว่ากระทำผิดเพื่อจำหน่าย จำหน่ายหรือครอบครองเพื่อจำหน่าย ต้องระวางโทษจำคุก 5 ปีถึงจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 500,000 บาท หากมีสารบริสุทธิ์ไม่เกิน100 กรัม แต่ถ้าเกิน100 กรัม ต้องระวางโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต ในส่วนของการครอบครอง คำนวณเป็นสารบริสุทธิ์ไม่ถึง 20 กรัม ต้องระวางโทษจำคุก 1-10 ปี และปรับ 10,000 ถึง 100,000 บาท ในส่วนของการเสพต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 100,000 บาท แต่ปัจจุบันนี้ผู้เสพจะได้รับการบำบัดจากโรงพยาบาลเป็นระยะเวลา 3 เดือน การใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็ญใช้กำลังประทุษร้ายให้ผู้อื่นเสพ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 20 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท และถ้ากระทำต่อหญิงหรือบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ต้องระวางโทษประหารชีวิต ถ้ากระทำโดยมีอาวุธหรือร่วมกัน2คนขึ้นไป ต้องระวางโทษจำคุก 4 ปีถึง 30 ปี ปรับตั้งแต่ 40,000 ถึง 300,000 บาท ยุยงส่งเสริมให้ผู้อื่นเสพ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปี ปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 50,000 บาท